เพื่อสิ่งดีๆที่เราต้องการครับ ทีมนักปั้นเนี่ย คือตัวเลือกหนึ่งนะครับมันเหมือนกับเราอยากมีเงินเป็นคุณหมอก็ได้ เป็นนักร้องก็ได้ เป็น นักธุรกิจก็ได้แต่ทุกท่านครับเพื่อสิ่งที่เราต้องการผมยืนยันอีกครั้งหนึ่งว่าทีมนักปั้นเนี่ย ช่วยได้ นึกง่ายๆครับการที่เรามาร่วมมือร่วมแรงร่วมใจกัน พัฒนาการทำงานร่วมกันให้ดีขึ้นพัฒนาสมองร่างกายจิตใจ โครงข่ายประสาทร่วมกันเนี่ยให้ดียิ่งขึ้นผ่านการทำมาหากินผ่านการทำงานใช้ชีวิตผ่านการที่เรา มีความพึงพอใจในการอยู่เล่นเสพนะครับทำทุกสิ่งทุกอย่างที่กล่าวมานั้นเนี่ยใส่ใจปรับให้มีความสมดุลแบบดียิ่งขึ้น ในการร่วมงานและร่วมใช้ชีวิตคิดง่ายๆครับดินนะครับปั้นเป็นเครื่องปั้นดินเผา นักร้องนักเต้นเครื่องบินสมาร์ทโฟนมองว่าสิ่งเหล่านั้นเนี่ย เสกสรรปั้นแต่งขึ้นมาได้ไม่ได้เสกนะครับ จัดสรรแล้วกันนะครับปั้นแต่งขึ้นมาได้ทุกท่านครับผมมีจุดเริ่มต้น ในการปั้นแต่ง วิดีโอก่อนหน้าหมายเลข7เป็นข้อมูลในวันที่ผมไม่รู้ นะครับไม่เข้าใจมากนักแต่สามารถไปดูแล้วนำมา ปั้นแต่งชีวิต ของพวกเรากันเองให้ดีขึ้นมาได้ที่ผมบอกต่อวิดีโอหมายเลข7และหมายเลข8ไปทุกวันครับผมไม่เก่งครับผมอยากพึ่งพา ใครก็แล้วแต่ครับ มาลองเป็นทีมนักปั้นกับผมหรือไปเป็นกลุ่มทีมนักปั้น ในแบบของญาติเองเลยนะครับคือผมไม่ใช่ยูทูบเบอร์ไม่ใช่นักพูดเพียงแต่ หาช่องทางดีๆซึ่ง จะทำให้เราได้ในสิ่งที่เราต้องการคือมีความมั่นใจในชีวิตของเราเองแล้วนะ จากนั้นครับได้อยู่ท่ามกลางคนที่จะรักและดีต่อกันยิ่งขึ้นเรามีอาหารการกินที่ดีเรามีกีฬาที่ดีเล่นเรามีการอยู่เล่นเสพมีชีวิตที่ดีในหมู่คนที่รัก และดีต่อกันนะครับเรามีวิทยาการของเราเรามีกิจการซึ่งจะงอกผลผลิต งอกเงินงอกความพึงพอใจงอกความรู้ความสามารถมาให้เรานะครับกลายเป็นสิ่งที่เราไปอยู่แล้วเนี่ย มันไม่ใช่แค่คุ้นเคยแบบเดิมๆแต่มันยังยกระดับอย่างต่อเนื่องวันนี้ครับ ช่วงนี้แหละวันสองวันนี้แหละเสียงผมไม่ดีเลยนะครับคอแบบแหบนะครับทั้งนอนดึกทั้งทานอาหารที่มีผงชูรสนะครับแต่ ผมไม่รอช้านะครับข้ามเสียงที่ไม่ดี ข้ามการที่ไม่ใช่นักพูดของผมไปนะครับ ในความรู้สึกส่วนตัวผมแค่อยากให้คำว่าทีมนักปั้นเนี่ย เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งให้กับญาติทั่วไทยครับ ลองคิดง่ายๆครับเราเกิดมาเราผ่านชีวิตเราผ่านอะไรมาบ้าง แต่การที่เราจงใจนะครับ มาเป็นนักปั้นมาลองเป็นนักปั้นดู ถามว่าทำไมผมถึงไม่ได้บอกรายละเอียดในวิดีโอหมายเลข7และหมายเลข8จุดสำคัญที่สุดเพราะผมรักและจริงใจครับ ก็คือถ้าเราเป็นคนที่ ไม่ทำการบ้านหรือทำการบ้านแค่ตามครูบอกกับคนที่มาทำการบ้านด้วยตนเอง อะไรมันจะดีกว่ากัน คนที่มาเปิดรับนะครับมาทำการบ้านด้วยตนเองแต่การบ้านนี้ไม่ใช่การบ้านคณิตศาสตร์ แต่เป็นการบ้านชีวิตของเราเอง อ่านทางเดินชีวิตของเราเองไปเล่นเองไปลองเอง หาจุดเปลี่ยนด้วยตนเองมันเหมือนกับผู้ชายคนหนึ่งครับ ด้วย สภาพแวดล้อมในชีวิตทำให้เขากลายเป็นเด็กซึ่งเป็นหัวโจก พาคนไปทำในสิ่งที่ผิดนะครับเทาดำเลยนะครับปล้นจี้ อายุยังไม่ถึง20เข้าออกคุกหลายรอบแล้วอาจจะเป็นคุกเยาวชนก็ได้แต่พออายุ20ปุ๊บนะครับไปทำ สิ่งที่ร้ายกาจโดนตัดสินนะครับ จำคุกตลอดชีวิตแถมอีกกี่ปีก็ไม่รู้อาจจะ18ปีหรือ8ปีผมจำตัวเลขไม่ได้นะครับแล้วไปเข้าคุก สิ่งที่ทำอยู่ประจำในคุกก็คือเป็นหัวโจกเหมือนเดิมนะครับแล้วไปเคลียร์การไปเคลียร์ก็คือต้องไปทำผิดไปรังแกไปทำร้ายคนอื่นนะครับ จนมีวันหนึ่ง นั่งอยู่กับแก๊งนะครับ เล่าความฝันให้ฟัง ให้คนในแก๊งฟังว่า เมื่อคืนฉัน ฝันว่ามีคนที่ฉันเคยฆ่าเนี่ยหัวใหญ่มากหัวเท่าโอ่งมังกรเลยมาถามว่าเอ็งฆ่าข้าทำไม คุณฆ่าผมทำไมอะไรประมาณนั้นก็ได้นะครับ ก็มาเล่าให้ฟัง เพื่อนในแก๊งก็บอกว่า พี่ใหญ่ เจ้ากรรมนายเวรตามทันแล้วหลังจากนั้นก็มาเริ่มคิดได้ไม่ได้กลัวผีนะแต่เริ่มคิดได้ แล้ว บอกว่าต่อไปจะไม่เคลียร์ไม่ไปรังแกใครอีกแล้วไปเข้าชมรมมวย เป็นนักกีฬาในคุกอะไรนะครับเข้าชมรมมวยได้3 ปีนะครับมีหลวงพ่อวิริยัง เป็น ลูกศิษย์สายปู่มั่นหลวงปู่มั่นนะครับ มาสอนการ สวดมนต์ไหว้พระกรรมฐาน เขานั่งกรรมฐาน ตลอดห้วงเวลา3 ปีนะครับทั้งสวดมนต์ทำสมาธิ กลายเป็นคนใหม่ ออกจากคุกนะครับจาก20 ขวบเนี่ยออกจากคุกตอน50น่าจะ51 52ผมจำไม่ได้แต่ฟังมาจากใน YouTube นี่แหละทุกท่านครับ ชีวิตของเราเองครับ เราจะ มีคนที่ไม่ทันได้คิดไม่ทันได้อ่านเกมชีวิตแล้วไปทำผิดพลาดในวัยที่เราเป็นเด็กแปลว่าอะไรครับแปลว่าการที่เราบอกต่อวิดีโอนี้นะครับอาจจะมีใครสักคนซึ่ง ไม่เป็นทาสแรงขับทางเพศ ไม่เป็นทาสการไปติดเกมติดยานะครับ หยุดก่อนดูก่อนเพราะอะไรครับผมไม่ได้บอกวิดีโอนี้แค่วิดีโอเดียว ไปดูวิดีโอแวดล้อมผมไม่ใช่นักพูดไม่ใช่ยูทูบเบอร์แต่ มันคือชีวิตของเราเองซึ่งเราสามารถหยุดยั้งได้ เราสามารถที่จะไปพัฒนา อารมณ์ความรู้สึกการนึกคิดการรับรู้การสัมผัสโลก เลือกที่จะไม่เป็นเหยื่อ เลือกสร้างทางเดินชีวิตที่ดี เลือกสร้างจุดเปลี่ยนการเปลี่ยนแปลงทางที่จะนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงที่ดี อย่างผมเองเนี่ยเลือกการที่กลายเป็นคนที่แบบ บอบบางโดนทำร้ายได้ง่ายจากคนที่ไม่เข้าใจทุกท่านครับอย่างวิดีโอของผมเนี่ยมีหลายคน ไม่ดูเลยนะ แต่มาว่าผมไม่ว่านะครับคนที่มาว่าผมบ้าส่งต่อวิดีโอไม่รู้เรื่องผมไม่ว่าเป็นสิทธิ์ของท่าน แต่บางคนซึ่งเป็นคนที่ เราไม่ได้ขอเงินเขาแต่เขาขอเงินเรา นะครับ มาบอกอย่างนั้นบางทีผมก็เสียใจนะครับแต่ผมมองว่าทุกคนเป็นญาติครับ แปลว่าอะไรครับแปลว่าใครจะว่าผมผมไม่ว่าแต่ผมอยากจะกระโจนเข้าไป กับใครที่จะบอกว่าดามไปดูวิดีโอต่างๆมาแล้วมา เรามาเป็นทีมนักปั้นกัน เรามาเป็นญาติกันเรามาเป็นมิตรกันเรามาเป็นคู่รักกันทุกท่านครับเตะฟุตบอลวันแรกมันไม่เก่งหรอกคนที่ไม่เคยวิ่งมาก่อนไปวิ่งวันแรกมันไม่เก่งหรอกแต่การที่เรามาร่วมกันปรับกันรู้สึกว่าไปกันได้ไม่ดีนักปล่อยกันไปก่อนวันใดอยากมาร่วมปรับการคิดการคุย มีอะไรบอกกันตรงๆชิงบอกข้อเสียไปก่อน ชิงบอกจุดสำคัญไปก่อนนะครับ ไม่ใช่ลักษณะของคนที่แบบแอบคบกันแล้วด้วยแรงขับทางเพศแล้วกลายเป็นความสัมพันธ์ที่แย่ๆกลายเป็นการก่อกรรมทำเข็น มีชั้นเชิงต่อกัน มีมุมมองต่อกันแต่ท้ายที่สุดแล้วเนี่ยกลายเป็นการร่วมลงทุนซึ่ง ไม่จริงใจต่อกัน ร่วมใช้ชีวิต ที่ปากบอกว่าจริงใจแต่ไม่จริงใจต่อกันทุกท่านครับ ผมไม่ได้ว่าอะไรทั้งนั้น แต่ผมอยากกระโจนเข้าไปร่วม กับคนที่จะมา คุยอะไรกันได้ตรงๆมาปรับตัวเข้าหากันจนเราเข้าใจกันได้ดียิ่งขึ้น ไม่ด่าว่าผมเนี่ยเป็นคนที่พูดไม่รู้เรื่องอะไรประมาณนั้นนะครับแต่ลองมาฟังดูซิว่า จุดไหนล่ะที่จะปรับเพื่อให้ผมพูดรู้เรื่องยิ่งขึ้น จากนั้นครับมาดูว่าเราจะ ไปเรียนรู้ฝึกสร้างไปอยู่เล่นเสพไปพัฒนาบุญปัญญาบารมีไปร่วมนึกฝันร่วมจดร่วมนึกอ่านวางแผน ร่วมออกแบบการทดลองแล้วไปลองด้วยกัน ร่วมออกแบบการที่เราจะไป พัฒนาเป็นเกมเป็นกิจการของชีวิตเป็นอาชีพของพวกเราเป็นชุมชนเป็นสิ่งดีๆของพวกเราซึ่งทั้งหมดครับ ผมได้บอกไว้แล้วในวิดีโอต่างๆแต่ผมอยากจะขอร้องญาติว่าไม่ต้องมารวมทีมกับผมครับผมฝัน ถึงการที่ประเทศไทยของเราเนี่ย มีการรวมทีมกันแบบดีๆปรับตัวเข้าหากัน เรียนรู้ฝึกสร้างอยู่เล่นเสพคิดอ่านวางแผนร่วมกันนะครับพัฒนาบุญปัญญาบารมีร่วมกันสำหรับบางคนนะครับ มันเป็นการเชื่อมโยงเข้าหากัน เราจะเข้าอกเข้าใจกันได้ดียิ่งขึ้นถูกคอเข้าขาได้ดียิ่งขึ้นจริงใจซึ้งใจยิ่งขึ้น ความสัมพันธ์ที่น่ารักนะครับเป็นญาติมิตร คู่รักที่เข้าอกเข้าใจกันถูกคอเข้าขาจริงใจซึ้งใจยิ่งยิ่งขึ้นนะครับผมเคยเห็นนะครับคนที่ ไม่ยอมคุยกันแต่อย่ามายุ่ง ดูในโลกเสมือนดูในหน้าจอแล้ว มามีปัญหากัน นะครับผมไม่ได้ว่าชีวิตแบบนั้นเป็นสิ่งที่ผิด นะครับเพราะว่ามันคือชีวิตที่ เราเลือกถึงแม้ว่าเราจะไม่เลือกก็แล้วแต่ แต่มันมีอีกช่องทางหนึ่ง ผมขอบคุณในชีวิตของผมนะครับที่ตัวผมเองเนี่ยสามารถที่จะทำได้ในการกระโจนเข้าไปร่วม กับคนที่จะกลายมาเป็น คนที่ เข้าอกเข้าใจกันยิ่งยิ่งขึ้น ถูกคอเข้าขายิ่งขึ้นจริงใจซึ้งใจยิ่งขึ้นเตะฟุตบอลวันแรกวิ่งวันแรกนะครับเราไม่เก่งหรอก แต่การที่เรามาเล่นกันทุกวันยิ่งเล่นจะยิ่งเก่งแต่นั่นไม่ใช่ฟุตบอลแต่มันคือ การมาร่วม กลุยทางเดินชีวิตของเราเอง ไปสู่ สิ่งที่เราอยากได้ เราอยากเป็นร่วมกัน เราอยากให้มันเกิดขึ้นร่วมกันนะครับผมไม่ได้บอกว่าทุกคนต้องมารวมตัวกับผมผมไม่ได้บอกว่าทุกคนจะต้องไปรวมตัวกัน จะไม่รวมตัวกันเลยก็ได้แต่นี่คืออีกช่องทางหนึ่งเป็นตัวเลือกหนึ่ง แค่นั้นเองถ้าขอร้องได้นะครับจะขอร้องให้ บอกต่อแนะนำวิดีโอนี้นะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างปั้นได้ ทางเดินชีวิตนะครับมีการยกระดับพัฒนาได้นะครับคนที่ปล้นจี้คนที่ฆ่าคนอย่าง โหดเหี้ยม ยังมา พากายใจของตนเองเนี่ยไปซ้อมมวยเกิดวินัยในขั้นต้น มีเวลาดีๆหลวงพ่อวิริยัง มาสอนนะครับในเรื่องของการสวดมนต์ทำสมาธิ กรรมฐานนะครับ ทำต่อเนื่อง3ปีจากโทษจำคุกตลอดชีวิต ก็ เหลือประมาณ30ปีก็เหลือไม่น้อยหรอกนะครับแต่ กลายเป็นคนที่ ให้ข้อคิดดีๆ กับตัวผมเอง กับพวกเราทุกคนถ้าพวกเราจะกรุณาครับไปฟังซ้ำ ไปใส่ใจนึกครับ ยิ่งเล่นก็ยิ่งเก่งครับ คนที่ทำสมาร์ทโฟนเครื่องแรกเนี่ย อาจจะใช้การไม่ได้เลยก็ได้นะครับเพราะว่าเขาต้องปรับก่อนถึงจะกลายเป็นรุ่นแรกที่นำมาขาย ทุกท่านครับทุกอย่างครับ มันไม่เกี่ยวกับว่าเราจะทำได้ดีไหม เพียงแค่ครับเราเลือกหน่อย แล้วกระโจนไปทำมันร่วมกัน แล้วคำว่าทีมนักปั้นที่ดีเนี่ย ปั้นการมีส่วนร่วมกันก่อน ปั้นแรงกายแรงใจก่อนปั้นการที่จากอย่างผมเนี่ยเคยขี้เกียจเคยแบบรอไว้ก่อนก็กลายเป็นคิดอะไรดีๆออกแล้วมาทำเลย ปั้นนะครับสิ่งที่เป็นปมสมองเป็นระบบประสาทการหลั่งสารเคมีในสมองแบบดีๆนะการหลั่งสารเคมีในสมองเนี่ยมันมีสมองติดยาติดเกม ติดโลกเสมือนนะครับมีนะครับ จนกลายเป็นแนวคิดบิดเบี้ยวบางคนเนี่ยติดการโกหกการแอบการกักการเชิงมีนะครับ ติดการที่ทำสิ่งร้ายๆกับคนอื่นจนเคยชิน ไม่เห็นอกเห็นใจคนอื่นผมเองก็เป็นนะครับทุกท่านครับ แต่เราสามารถที่จะมา ล้างมาโปรแกรมใหม่ มาถอดชิปตัวเก่าออกแล้วฝังชิปตัวใหม่เข้าไปทุกท่านครับพอสมองพอร่างกายพอระบบประสาทพอการทำงานร่วมกันเนี่ย มัน พัฒนาไปถึงระดับหนึ่งแล้วมันเป็นลักษณะของการไหลลื่นทำได้ดีทำได้ง่ายยิ่งขึ้นมันเหมือนกับคนที่อยู่ในบริษัทที่เขาทำเครื่องบินรบมานานแล้วอ่ะเป็นบริษัทที่แบบดีๆนะ มีแรงจูงใจที่ดีมีการเสริมแรงแบบดีๆ มีบรรยากาศที่ดีทุกท่านครับ บริษัทที่ทำแบบนั้นเนี่ย การที่เราไปอยู่ ในบริษัทแบบนั้นแต่ผมไม่ได้บอกว่าให้เราไปอยู่ในบริษัททำไอ้เครื่องบินรบ แต่ผมบอกว่าพวกเราสามารถมาเป็นทีมนักปั้นที่ดีที่ปั้น สิ่งดีๆให้เกิดขึ้นเป็นของดีในชีวิตของเราเป็นนิสัยที่ดีเป็นคุณสมบัติที่ดีเป็นความรักในการที่เราจะอยู่ร่วมกันทั้งส่วนที่เป็นการทำงานใช้ชีวิตส่วนที่เป็นการอยู่เล่นเสพส่วนที่เป็นการยกระดับจิตวิญญาณยกระดับปัญญาสตินะครับพลังดีนะครับ ยกระดับสิ่งต่างๆเนี่ยให้ดียิ่งขึ้นในชีวิตพร้อมกับอาหารที่ดีวิทยาการที่ดีสิ่งประดิษฐ์ที่ดีนะครับ ภูมิปัญญาในการ ร่วมใช้ชีวิตบนโลกที่ดีทั้งปวงนะครับ มันจะงอกมาตามลำดับจากอะไรครับ จากการที่เรามาร่วมเล่น ในวันที่เราไม่ใช่ทีมนักปั้นที่เก่งแปลว่าอะไรครับแปลว่าสิ่งนี้นี่เป็นอีกหนึ่งตัวเลือก ให้ใครก็แล้วแต่ ไปเลือกลองได้มองข้ามนะครับการที่ผมไม่ใช่นักยูทูบเบอร์ไม่ใช่นักพูดไม่ใช่คนที่พูดเก่ง มองข้ามการนำเสนอของผมที่ไม่ดีแล้ว มองข้าม ความเลวของผมที่ผมส่งต่อวิดีโอนี้ไปบ่อยๆตลอดทุกวันเป็นการจุ้นจ้านเป็นการทำให้หลายๆคนมองว่าผมบ้ามันเหมือนกับคือที่ผ่านมามีคนบอกแบบนั้นจริงๆนะครับแต่ แน่นอนครับถ้ามันตลกถ้ามันเป็นเรื่องที่ดูเพลินๆมันก็ อาจจะมีคนดูเยอะแต่ ท่านชดเชยได้ด้วยการอะไรครับด้วยการ บอกด้วยปากว่าลองมาดูหน่อยวิดีโอแนะนำหมายเลข7หมายเลข8เผื่อจะไปดูวิดีโอหมายเลข9แล้วจะเข้าใจได้ดียิ่งขึ้นว่า มันเป็นไปได้นะ มันมีจุดเริ่มที่ง่ายจริงๆนะก็คือ ตามที่อยู่ในหน้าจอนี้แหละ เจตนาก็คืออยากให้ญาติไปทำการบ้านเองก่อนเพื่อ ให้เกิดปมของการ เราคิดได้เองอ่ะเราทำได้เองเราภูมิใจเองเรางอกบางอย่างขึ้นมาเองซึ่งมันไม่ใช่แค่ความรู้สึกนะครับมันเป็นสิ่งที่เป็นปมอยู่ในสมอง ผมไม่อยากให้ญาติเนี่ยไปคิดไปตื่นตัวไปตื่นเต้นด้วยตัวเองนะครับรักจริงๆนะครับถึงไม่ได้ไปบอกวิดีโอหมายเลข9ไงครับถึงบอกแค่วิดีโอหมายเลข7และหมายเลข8ผมเองพูดตรงๆนะครับ เมื่อวานเนี่ยเป็นคนยังไงวันนี้ ก็ไม่ใช่คนแบบเดิมอีกแล้ว ผมเองอาจจะเป็นคนแปลกคนบ้าในสายตาของหลายๆคน นะครับแต่ หลังจากนี้เนี่ยผมจะปรับตัวอย่างเหมาะสมในการร่วมโลกในการร่วมอยู่ในสังคมมาแหละนะครับแต่เมื่อไหร่ก็แล้วแต่มีคนมาบอกว่าดาม ไปดูวิดีโอหมายเลข7หมายเลข8มาแล้วแล้วไปดูวิดีโอข้างเคียงมาเยอะแล้ว อยากจะรวมทีมกับดาม เป็นทีมนักปั้น เรามาปั้นชีวิตของเรากันเองให้ถึงจุดซึ่ง เราสนุกกับการปั้น แล้วงอกงามสิ่งดีๆขึ้นมา แล้วต่อไปเนี่ยเราสร้างเครื่องมือกลไกมาทำงานแทนเรา เราสร้างเครื่องมือกลไกระบบบรรยากาศต่างๆเนี่ย มารองรับญาติที่สมัครใจมาร่วมปั้นชีวิตพอชีวิตของเราปั้นได้ พอปั้นชีวิตดีแล้ว ทีมที่ปั้นชีวิตดีแล้วเนี่ย จะไปปั้นสิ่งอื่นๆได้อีกปั้นปัญญาประดิษฐ์ ปั้นภูมิปัญญาในการดึงทรัพย์จากพระอาทิตย์ ปั้นเครื่องมือกลไกต่างๆปั้นสายพันธุ์ที่ดีโอ้โห ปั้นกิจกรรมการงานดีๆพูดผิดไม่ว่ากันนะครับ ตื่นเต้นครับ และไม่ใช่นักพูดนะครับเราปั้นได้หมดนะครับขอบคุณจริงนะครับที่จากกรุณานะครับ บอกต่อตัวเลือกประมาณนี้ให้ญาติทั่วไทยได้เลือกเองอย่าให้เป็นท่านคนเดียวนะครับที่ตัดสินว่าผมเป็นบ้าผมแปลกนะครับ อยากให้เป็นญาติทั่วไทยครับร่วมตัดสินแต่ ในฐานะที่เราเลือกและมาลองได้ สุดยอดนักฟุตบอลเลย เขาเกิดมาเนี่ยดวงชะตาเขาจะเป็นนักฟุตบอลซึ่งโด่งดังมากๆแต่ เขาไม่ได้เคยลองเตะฟุตบอลเลยนะครับของดีของการเป็นนักฟุตบอลของเขาเนี่ย ไม่ปรากฏอย่างแน่นอน นะครับทุกท่านครับชีวิตเรา จะรอวาสนาก็ได้แต่การที่จงใจนะครับ มาเป็นทีมนักปั้นสำหรับผม มันคือการ ถอนตัวจากคนที่ เขาเรียกว่ามีวิบากกรรมอย่างตัวผมเนี่ยก่อกรรมทำเข็นมาเยอะ แล้วไปพึ่งพา คนที่จะ เป็นทีมนักปั้นร่วมกัน เรามาพึ่งพาชดเชยกรรมกันนะครับมันเหมือนกับคนคนหนึ่งชะตาขาดละ อุบัติเหตุทางรถยนต์แน่นอนแต่ เราไปอยู่ท่ามกลาง คนที่มีบุญมากนะครับขี่รถยนต์ไปคันเดียวกันนะครับแล้วเขารักเรามาก ไม่แน่นะครับ เราอาจจะรอดก็ได้ ผมขอพึ่งพา คนที่จะให้ผมพึ่งพาผมขออโหสินะครับ คนที่บอกว่าผมบ้าผมแปลก ได้โปรดอโหสิกรรมให้ผมด้วย ได้โปรด ปล่อยผมไปปล่อยผมไปนะครับโปรดปล่อยผมไปพูดก็ไม่ชัดเจน เมื่อไหร่ก็แล้วแต่ที่ผมมีทีมที่จะมาเป็นทีมนักปั้นนะครับขอกันอย่างจริงจังครับยอมแพ้เจ็บปวดนะครับชอบไหมครับเวลาโดนด่า เวลาโดนว่าบ้าเวลาที่ มีอารมณ์เสียๆมากดดัน นะครับอย่างผมเนี่ยมีคนด่าผมผมจะคิดอย่างนี้ผมจะมองย้อนกลับไปในชีวิตของเขา บางครั้งเนี่ยเขาไม่เหมาะที่จะด่าเราด้วยซ้ำไปก็ขออภัยนะครับที่ มันมาจากความจริงใจนะครับ ขอความกรุณานะครับถ้าฟังซ้ำได้ฟังซ้ำถ้าบอกต่อแนะนำกดไลค์กดแชร์แสดงความคิดเห็นยินดีครับขอบพระคุณนะครับ หวังพึ่งพาจริงๆนะครับพึ่งพาการบอกต่อพึ่งพาการลองพึ่งพาการกระจายไปตั้งทีมนักปั้น แนวทางประมาณนี้นะครับไม่ต้องใช้ชื่อนี้ก็ได้ ทั่วประเทศไทยประเทศไทยดีผมก็ดีครับ อาจจะมีใครสักคนซึ่งเอ็นดูผม สงสารผม อยากจะออกจากวิบากกรรมสำนึกแล้วนะครับสำนึกผิดผมไม่ได้บอกว่าคนที่ทำร้ายผมทำไม่ดีกับผมทำร้ายจิตใจผมเนี่ย เป็นคนไม่ดีนะครับ หนึ่งผมอาจจะเคยทำแบบนั้นสองเขาอาจจะอยู่ในโลกเสมือนแล้ว พอเงยหน้ามองโลกแห่งความเป็นจริงแล้วเขาหงุดหงิดเขามาว่าเราเป็นเรื่อง เราพาตัวเองไปอยู่ใกล้เขาเองนะครับแค่นั้นเองนะครับแต่ เอ็นดูผมว่ามาดึงดามออกจากสภาพชีวิตแบบนั้นดูสินะครับผมยินดีครับผมอยากได้เงิน ผมอยากได้เงินไปซื้อที่ดินล้อมรั้วแล้วจะสร้างกิจการทีมนักปั้นเนี่ย ปั้นชีวิตของเรากันเองให้ดีได้ถึงจุดทำให้เกมการปั้นของเราเนี่ยคือกิจการของเราเนี่ยมันน่าสนุกมันน่าเล่นน่าลุ้นน่าลองท้าทายอยากเล่น แล้วงอกเครื่องมือกลไกปัจจัยดีๆขึ้นมาแล้วยินดีที่จะสร้างเครื่องมือกลไกที่เหมาะสมเนี่ยไปรองรับญาติที่อยากจะมาทำชีวิตของตัวญาติเองให้ดียิ่งขึ้น มันเหมือนกับนักธุรกิจซึ่งเขาสร้างห้างแล้วกระจายไปทั่วโลกสร้างสินค้าแล้วไปขายทั่วโลกผมเองก็จะสร้าง ชุมชนโครงข่ายพลังดีเนี่ย กระจายไปทั่วโลกแบบรอสมัครใจนะครับเราไม่จุนจ้านนะครับก็อโหสิให้ผมด้วยนะครับอะไรที่ผมทำผิดพลาดไป นะครับ คือ ผมเองเจอคนที่แบบ ด่าว่าผมโดยที่ยังไม่ดูวิดีโอนะ ยังไม่ดูเลยนะครับแต่วิดีโอสำหรับบางคนเนี่ยเขาบอกไงรู้ว่าเพื่อสนับสนุนเขาจะเปิดนอนหลับไปเลยแล้วก็ ดูโฆษณาให้แต่กับผมเองเนี่ย เขาจะบอกว่าไม่ดูหรอก นะครับมันแย่ทั้งที่ไม่ได้ดูเลยนะครับก็ อยากให้ชดเชยให้ผมหน่อยด้วยกันที่ตัวท่านเองเป็นคนหนึ่งซึ่งถ้าเห็นใจผมนะ บอกต่อไปในช่องทางต่างบอกต่อเยอะๆหน่อยนะครับจะกดไลค์กดแชร์จะอะไรก็ ถือว่าสงสารนะครับ คนที่มีวิบากกรรมอย่างผม นะครับคนที่มีความสามารถบางอย่างนั่นแหละ แต่ อาจจะมีความด้อยบางอย่าง คือทำให้ต้องพึ่งพาคนอื่นถึงจะประสบความสำเร็จ คือผมจำเป็น ต้องพึ่งพาคนอื่นถึงจะประสบความสำเร็จไม่ใช่คนบ้านะครับ คือเรามีคุณสมบัติไม่สมบูรณ์หรอกมันเหมือนกับเครื่องบินเนี่ยราคาแพงๆเนี่ยเป็นเครื่องบินรบเลยไอ้ B2 Spirit ราคาคันละเกือบ 2,000 เหรียญน่ะคิดเป็นเงินไทยก็ 70,000 ล้านบาทแพงมาก แต่มันไม่มีนักขับ ที่เหมาะสม เอามาไถนาเนี่ยสู้รถไถไม่ได้นะครับผมเนี่ยถนัดในการอ่านเกมรู้ว่า ถึงเวลาที่เราเนี่ยจะต้องมาริเริ่ม การรวมทีมกันแบบดีๆการเชื่อมสัมพันธ์กันแบบดีๆการปลูกการโปรแกรมสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต เราไม่ได้ไปว่าวิถีโลก ปัจจุบันมันร้ายกาจมันเลวร้ายมัน มอบสารพิษมันสิ่งส่งต่อสิ่งไม่ดีเราไม่ไปกล่าวโทษ แต่เราจะดึงบางอย่างที่ดีเนี่ยมาค้นคว้ามาวิจัยต่อแล้วมาทำชีวิตของเราเนี่ย ให้มีความสุขกับการทำงานและใช้ชีวิตมีความสุขกับการกินอาหารมีความสุขกับการมองตากันมีความสุขกับการ ร่วมรักหลอมรวมมีความสุขกับการแบบ ทำกิจกรรมการงานต่างๆเพราะเรามันออกแบบได้ครับ เราทำให้ชีวิตของเราเนี่ย คือ อายุวรรณะสุขภละ พัฒนากลไกเครื่องมือต่างๆได้ทั้งหมดโดยเริ่มต้นนะครับ จากการทำ3จุดบนหน้าจอนี้ให้กระจ่าง ซึ่ง วิธีที่ผมจะ คัดเลือกทีมก็ง่ายนิดเดียวว่า3ข้อนี้คืออะไร ท่านไปทำมาแล้ว ก่อเกิดอะไรกับชีวิตของท่านบ้างแค่นั้นเองนะครับแล้วผมก็จะไม่ได้กักนะจะมาเฉลยวิธีการเล่น กับ3จุดนี้ในขั้นต้น ในวิดีโอชื่อนี้แหละหมายเลข9ไปเลยนะครับถ้าขอร้องได้ก็คืออย่าเพิ่งไปดูวิดีโอหมายเลข9ก่อน มาลองคิดมาลองทำการบ้าน ด้วยตัวเองดีก่อน ด้วยตัวเองดูก่อนนะครับคำพูดผิดผมไม่ได้ตัดออกนะเพราะวันนี้ผมยอมรับจริงว่าผมตื่นเต้นมันเหมือนกับ เราฟื้นมาจากความผิดหวังอย่างร้ายแรงของชีวิต นะครับแล้วมารู้ว่า ต่อไปเนี่ย ฉัน <laughs> น้องดามธีรธรรมมานุษย์เนี่ย จะทุ่มทุนสร้างจะทุ่มเท ให้กับการเป็นทีมนักปั้น ปั้นการมีสติลมหายใจให้ดี ปั้นร่างกายและจิตใจที่ทำงานร่วมกันนี้ให้ดีโฟกัสกับการสะสางงานตรงหน้า ไม่พูดมากผ่อนคลายปล่อยวางใจสบายกายเบา กราบขอร้องคนง่ายๆว่า ขอร้องเถอะ อย่ามา พ่นปัจจัยด้านลบใส่กันเลย นะครับถ้าขอร้องได้นะแต่คือบางคนก็เราคงขอร้องไม่ได้เพราะว่าเดี๋ยวเขาจะหาว่าเราบ้าอีกนะครับแต่ก็ แอบพูดไว้ในวิดีโอนี้นะครับแต่บางครั้งข้อเสียของผมก็คือผมอาจจะโกหกบ้างยกตัวอย่างมีคนมายืมเงินเนี่ยจะไม่พูดตรงๆก็จะโกหกเพื่อไม่ให้ เสียอารมณ์กันไม่ให้เสียความสัมพันธ์นะครับ อย่างเช่น บางอย่างก็อาจจะโกหกก็บอกไว้เลยนะครับก็ถนอมน้ำใจแหละนะครับแต่ใครก็แล้วแต่ที่มาบอกว่า ต่อไปเราจะคุยกันตรงๆนั่นแหละครับ คือจุดเริ่มขอให้เป็นตรงจริงนะครับก็ฝากขอความกรุณานะครับกรุณาฟังซ้ำแล้วท่านก็จะเข้าใจในสิ่งที่ผมขอร้อง อย่างจริงจังมาแล้วทั้งหมดขอกันอย่างจริงจังนะครับแบบ เพิ่งฟื้น นะครับชีวิตเพิ่งฟื้นนะครับไม่นึกว่าเราจะเจอเหยียบย่ำขนาดนี้ วันนี้เป็นวันที่เท่าไหร่นะ26 กุมภาพันธ์ 2567 ผมไม่มีปัญหานะครับที่โดนไปเพราะอะไรครับเราก็ไปคิดเราจะหาทางออกยังไงก็นี่แหละนะครับ เราพึ่งคนที่พร้อมจะรักเราก็ได้นี่ คนที่พร้อมจะเกลียดเราคนที่พร้อมจะ ทำร้ายเราอยู่ตลอดเวลา เราก็กราบคือไม่ได้โกรธนะครับคือตอนนั้นก็รู้สึก ประมาณว่า ทำไมต้องทำกันอย่างนี้ด้วย แต่พอคิดอีกทีนึงก็คือ ถ้าเราไปเล่นเกมอะ ทั้งวันกับคนที่มาคิดอ่านว่า เราจะทำอารมณ์ความรู้สึกนึกคิดของเราให้ดียังไงนะเราจะทำชีวิตเราให้ดียังไงนะอย่างเช่นถ้าเกมยิ่งเป็นเกมที่ยิงกันอะไรพวกนี้ คือมันจะเป็นการโปรแกรมอยู่ในเนื้อสมองอะผมเข้าใจนะ คือผมไม่ได้บอกว่าเราต้องเลิกเล่นเกมไหมใครอยากเล่นก็เล่นไปนะครับแต่รักษาสมดุลหน่อย แต่การที่เรามาออกแบบเกมชีวิตที่ดี เราได้กินอาหารดีๆ เราได้เห็นคนที่รักกันมันคือเนื้อจริงๆที่เราจับสัมผัสกันได้ เป็น ทุกท่านครับ มันคือรสชาติชีวิตมันคือการสัมผัสชีวิตที่ดีกว่าเพียงแต่ว่า มันอาจจะยากหน่อยมันอาจจะไม่ง่ายเหมือนการที่เรากดสวิตช์แล้วเห็นมันมาให้เราดูคือละครเนี่ยมันน่าติดตามอยู่แล้วว่าเขาออกแบบมาเป็นอย่างดีมาให้ชื่นใจ แต่ เราไม่ได้มีร่างกายที่ดีขึ้นเราไม่มีจิตใจที่ดีขึ้นไงขออภัยนะครับผมกราบขออภัยจริงๆที่มันเหมือนการวิจารณ์โลกแต่ ถ้าเราไม่ได้วิ่งเราจะไม่แข็งแรง คนที่ดูละครกับคนที่เขียนบทละครด้วยตนเองแล้วกำกับเองเนี่ย คนที่ดูนะครับกับคนที่เขียนและกำกับเองเนี่ยใครจะเป็นคนที่ มีสมองดีมี ไอ้ระบบประสาทที่ดี มันชัดเจนนะครับแน่นอนครับไปดูมันง่ายกว่า มาเขียนบทมากำกับมันยากกว่าผมไม่ได้ห้ามดูละครไม่ได้ห้ามเล่นเกมนะครับแต่ผมอยากเจอใครสักคนซึ่ง เราจะมาสร้างละครชีวิต ที่ดีร่วมกัน ให้งดงามงอกงามน่ารักน่าเล่นน่าลุ้นเป็นรสชาติชีวิตเป็นการเสพสัมผัสชีวิตที่ดีที่ลึกซึ้ง ทั้งทางโลกและทางธรรมร่วมกัน แค่นั้นเองจริงนะครับวิดีโอนี้ก็ขออภัยที่ยาวหน่อยไม่ได้อยากให้ยาวขนาดนี้เป็นวิดีโอแนะนำนะครับแต่ หนึ่งอยากเจอสอง วันหนึ่งจะจากโลกนี้ไปฝากไว้เผื่อเป็นทางบุญ นะครับ แล้วถ้าประเทศไทยดีผมก็ดีด้วยและไม่ได้มีวิดีโอนี้แค่วิดีโอเดียวในวันก่อนหน้าที่ผมยังไม่รู้เนี่ย ก็มีข้อมูลที่หยิบนำไปออกแบบ ทางเดินชีวิตที่ดีของท่านออกแบบจุดเปลี่ยนการเปลี่ยนแปลงที่ดีของท่านและหมู่คณะ เพราะเราทั้งหมดทุกชีวิตเป็นญาติกันคนถือว่าเป็นญาติใกล้ชิดคนไทยที่ใช้ภาษาเดียวกันถือว่าเป็นดุจญาติมิตรพี่น้องซึ่งอยู่ในครอบครัวเดียวกันด้วยซ้ำไปแต่จริงๆแล้วโลกทั้งใบเนี่ย ก็คือครอบครัวเดียวกันนั่นแหละ นะครับ เราคงระเบิดทดลองระเบิดนิวเคลียร์ที่เดียวอ่ะ มันก็ส่งผลกระทบต่อสภาพอากาศทั้งโลกอยู่แล้ว นะครับก็ ไม่ได้ห้ามการทดลองอาวุธนิวเคลียร์นะครับเพราะว่าคนเราถ้ามาเป็นทีมนักปั้นแบบดีๆเนี่ย โอ้โหสมองดีอารมณ์ดีร่างกายจิตใจดีออกแบบกิจกรรมดีๆกิจการดีๆออกแบบชุมชนดีๆ ออกแบบการดื่มดีๆการเสพสัมผัสโลกดีๆการเสพสัมผัสระหว่างกันแบบดีๆโอ้โหทุกท่านครับ มันยกระดับ พอรู้วิธีการแล้วเนี่ยไปฝึกนิดนึงมันก็ฝึกได้คนที่ไม่ได้ดีดกีตาร์มาก่อน จนแบบอินจนแบบลึกซึ้งกับมัน มันก็มีวิธีในการสอนกันไงครับ ทุกท่านครับ ก็ ถ้าไม่ด่าผมได้ผมขอบคุณมาก นะครับแต่ถ้าถึงขั้นบอกว่าด่า มาร่วมทีมเป็นญาติมิตรคู่รักที่จะจริงใจซึ้งใจถูกคอเข้าขาโอ้ทุกอย่างลงตัวมีจังหวะจากโคนดีๆร่วมกัน มันคือความสุขมันคือทางบุญนะครับทางบุญแบบทั้งทางโลกและทางธรรมเนี่ยควบคู่กันไปยกระดับอายุวรรณะสุขภละวิทยาการนวัตกรรมทุกอย่างเจริญยิ่งขึ้นไป ทั้งหมดครับจะเกิดขึ้นได้ครับ อย่าให้ท่านเป็นคนเดียวที่ได้ฟังอย่าให้ท่านเป็นคนเดียวที่ตัดสินว่าผมบ้าหรือผมดีอยากให้เป็นญาติได้เลือกเองว่าจะลองต่อจะบอกต่อจะอะไรต่อก็ อยากให้ฟังซ้ำนะครับขอบพระคุณจริงครับ